ตอนนี้นะครับ ให้ทุกท่านที่อยู่ในบริเวณพิธีประนมมือนะครับ พ่อพราหมณ์จะถวายเครื่องบัตรพลี เดี๋ยวพอถวายเสร็จนะครับ พ่อพราหมณ์จะอัญเชิญคุณแม่บุญสวยนะครับ เป็นผู้รำเบิกบายศรีก่อนใครเพื่อนนะครับ เสร็จจากนั้นก็จะเป็นคุณแม่นางรำที่ตั้งจิตตั้งใจมาอย่างดีในวันนี้เพื่อที่จะมารำถวายนะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือ ตั้งจิตตั้งใจเตรียมถวายเครื่องบัตรพลีแด่เหล่าเทพไทยเทวาที่เสด็จมาอนุโมทนาสาธุการและประสาทประสิทธิ์ในกิจพิธี ให้ท่านได้รับเครื่องบัตรพลีถวายผลาหารภักษาหารต่างๆเหล่านี้ให้สมเจตนารมณ์ของเราท่านทั้งหลายณโอกาสนี้ สาธุ อิมังสูปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุตกังวารัง เอทังปุจุปกรานัง สาธุกังเตปิตังพรหมานังอินทริยัง ลุกขเทวาพฤกษเทวา ภาลีชยมังคราอาคันตุกเทวตา มุนิวรวจนังครูอาจาริยังอาจาริยเทวะปิตามาตาอโรคเยนะสุเขนะจา ขออัญเชิญเหล่าเทพไทยได้เสวยณโอกาสนี้ขออัญเชิญ สาธุ ครับลำดับต่อไป